สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยกับตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับขายราคาเดิมนะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มองค์ที่1กันเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับเป็นพระปิดตานะครับตะกั่วเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่3นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับเป็นนางพญานะครับพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับเม็ดแร่ชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับ นี่เลยองค์นี้องค์ที่6นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรรุ่นแรกนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อจังหวัดพิจิตรรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับเป็นสมเด็จนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับเป็นพระลีลานะครับเนื้อชินเขียวเนื้อสำริดอมเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับเป็นพระลีลานะครับกุสุโขทัยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ๋อเขาเขียนว่าเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับไม่รู้ว่าออกวัดไหนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับ ลงปิดทองโบราณเก่ามาด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับ นี่ดีกว่า นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์คู่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์ตัดชิดนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับใครทราบจัดไปเลยนะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับนี่นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อลีนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับ เป็นพระหลวงพ่อลีนะครับเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่16นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับ น่าจะออกวังหน้านะครับนี่นะครับ ฝั่งเพชรฝั่งพลอยนะครับออกวังหน้านะครับองค์นี้องค์ที่17นะครับสมเด็จวังหน้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับนี่นะครับเป็นแหวนนะครับแหวนเก่าไม่ทราบที่นะครับวสกนะครับนี่นะครับ2532นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ นี่นะครับเป็นแหวนนะครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมเดิมๆเลยนะครับสมัยก่อนเขาเลี่ยมกันแบบนี้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับเป็นพระร่วงนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับเป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับ เป็นพระจอบหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรเช่นกันนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับเป็นพระ คล้ายๆพระกิ่งนะครับนี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับ เก่าเลยนะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับนี่นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่3เกอนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับปิดตาแร่บางไผ่3เกอนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่27นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับหลวงพ่อเหล่งนะครับ นี่ครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเหล่งนะครับ2490เลยนะครับองค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับนี่นะครับ เป็นคำหมากคำข้าวนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับ นี่นะครับเป็นเต่านะครับขนาดเท่าเหรียญ10นะครับหลวงนี่นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับขนาดเท่าเหรียญ10เลยนะครับ เต่ามหาโชคมหาลาภนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับ องค์ที่32นะครับ เอาเป็นนี่ดีกว่า นี่นะครับเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับนี่นะครับสมเด็จจิตรลดานะครับ อันนี้เป็น พิมพ์รูปไข่นะครับองค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับนี่นะครับเป็นสิงห์โลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับเป็นสิงห์โลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ตัดปีกนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับคลาสสิกมากๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับปิดทองโบราณเก่ามาเลยนะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับนี่นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับห่มคลุมไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพระพุทธรูปนะครับเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ นี่ดีกว่า นี่ครับองค์นี้องค์ที่39นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดปี05นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นพระ ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับสีเขียวนะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์2หน้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ผิวออกพายเงินแล้วนะครับโลหะนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าพิมพ์โบราณนะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่45นะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่นะครับ องค์นี้องค์ที่45นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่47นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อยอดรุ่นแรกนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีอุดทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับ
อุ้ยมันงัดตูดกูทำไม
นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่50นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่51กันเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับ นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับ นี่นะครับ น่าจะออกอีกวัดหนึ่งนะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่54นะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับนี่นะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้องค์ที่55นะครับเนื้อทองแดงนะครับปิดทองโบราณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับนี่นะครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับน่าจะออก ทางใต้นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวังหน้าอีกเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ สมเด็จวังหน้านะครับคลาสสิกมากๆเลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับพิมพ์รัศมีนะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับนี่นะครับ เนื้อออกสำริดเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์คอตึงนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์พายคู่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับเป็นนางพญานะครับพิมพ์สังกตินะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับเป็นนางพญาพิมพ์สังกตินะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่63นะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่64นะครับนี่นะครับ เป็นพระอุปคุตหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่64นะครับเป็นพระอุปคุตหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่นะครับ เก่ามากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับด้านหน้ามีเม็ดแร่เหล็กน้ำพีด้วยนะครับนี่นะครับใครชอบนะครับใครไวใครได้เลยนะครับองค์นี้มีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่66นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเช่นกันนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตามซอกขี้ฝุ่นจับเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่68นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่69นะครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่69นะครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่70นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่71นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่72นะครับ เช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่72นะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่73นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่73นะครับ เหรียญพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับ วัดบางแหวนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่74นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสุขหรือไม่ก็หลวงพ่อเงินนะครับ มีพัดยศด้วยนะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับ นี่นะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินเช่นกันนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ก้นมียันด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่76นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยนะครับ เนื้อทองแดงปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่76นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่77นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่77นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่78นะครับ เอานี่ดีกว่า องค์นี้องค์ที่78นะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่78นะครับคราบกุชัดเจนนะครับนี่นะครับมวลสารแร่ลอยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่78นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดกรรมการนะครับนี่นะครับเนื้อว่านนะครับ องค์นี้องค์ที่79นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ ที่80นะครับ นี่ดีกว่า องค์นี้องค์ที่80นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์รุ่นแรกนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่80นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่81นะครับนี่นะครับ เป็นพระนอนนะครับ นี่นะครับลงรักปิดทองนะครับน่าจะกุบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82นะครับ นี่นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้องค์ที่82นะครับนี่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่83นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อป่ายรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับนี่นะครับเป็นขุนแผนนะครับ พายเดี่ยวนะครับเนื้อดินนะครับคราบกุชัดเจนเลยนะครับองค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเช่นกันนะครับ เก่าแต่ไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่85นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่86นะครับเป็นพระกิ่งเช่นกันนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่86นะครับนี่นะครับ เก่าเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่87นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่88นะครับ นี่นะครับเป็นแหวนเช่นกันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่88นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่89นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่90นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่91นะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา4ชายนะครับไม่ตัดปีกนะครับ องค์นี้องค์ที่91นะครับนี่นะครับคลาสสิกมากๆนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ ทรงเจดีนะครับเหรียญรูปไข่ทรงเจดีนะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่92นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่93นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับเตารีดปี05นะครับ องค์นี้องค์ที่95นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่96นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่96นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90องค์เมื่อกี้องค์ที่94นะครับ องค์นี้องค์ที่95นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญใบพุทรานะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ องค์นี้องค์ที่95นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่96นะครับ เป็นสมเด็จ วังหน้าเช่นกันนะครับนี่นะครับฝังเพชรฝังพลอยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับสมเด็จวังหน้านะครับองค์นี้องค์ที่96นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่97นะครับ เอาพระหายไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่97นะครับเป็นเหรียญหล่อ พระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นอกเรานะครับองค์นี้องค์ที่97นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่98นะครับเป็นเหรียญ เป็นพระกุนะครับเนื้อโลหะนะครับนี่นะครับเป็นนางวัดใหญ่นะครับนี่นะครับ นางสามเกอวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับองค์นี้องค์ที่98นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่99นะครับ เอ้ยไปไหนวะเนี่ยพระ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่99นะครับ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่99นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่100นะครับเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่100นะครับ นี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่101นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่101นะครับเป็นพระกุเช่นกันนะครับ องค์ใหญ่นะครับนี่นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่101นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่102นะครับ นี่นะครับ พระกุเช่นกันนะครับ ศิลปะอ่อนช้อยนะครับ องค์นี้องค์ที่102นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อดินนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ข้าวกรุ แร่ดอกมะขามแร่ต่างๆ ชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่102นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่103นะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์นี้องค์ที่103นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่104นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่104นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ3องค์สุดท้ายนี้นะครับ องค์ที่105 106 107ขอองค์ละ 1,000 นะครับ ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับเลี่ยมหน้ากากนาคนะครับเลี่ยมเงินหน้านาคนะครับ ขอ 1,000 บาทนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับ ท้ายคลิปนะครับ องค์นี้องค์ที่105นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่106นะครับ เป็นกะลาเลี่ยมเงินนะครับกะลาตาเดียวนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ ขอที่ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ท้ายคลิปนะครับ อันนี้องค์ที่106นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่107นะครับ เป็นสมเด็จงาแกะนะครับ นี่นะครับ ตีหลวงพ่อเดิมนะครับ สมเด็จงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอที่ 1,000 บาทนะครับ เก่ามากนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ